สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้าน้องจะมาชวนทุกคนทำแกงเลียงกุ้งสดค่ะ เป็นอะไรที่แกงเลียงเนี่ยเป็นอะไรที่หนักแน่นไปด้วยสมุนไพรนะคะ โดยเฉพาะกระชายเนี่ยกระชายเขาว่าเป็นโสมเมืองไทยเลยทีเดียว เป็นสรรพคุณที่เสริมภูมิคุ้มกันได้ดีนะคะ น้าน้องก็จะเตรียมกุ้งสด อันนี้ก็ใส่ตามชอบเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกกุ้ง หัวกุ้ง เอาไว้ทำน้ำซุปจ้ะ แล้วก็จะใช้กุ้งแห้ง กุ้งแห้งเนี่ยก็ใส่ตามชอบนะคะ อันนี้น้องๆก็จะหยิบมาประมาณเอาช้อนดีกว่า เอาช้อนแกงเลยนะคะ ตักมา2ช้อนแกงก็แช่น้ำให้นิ่มสะเด็ดน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกง ก็จะมีเกลือ มีพริกไทยขาวหรือพริกไทยดำก็ได้ อันนี้ก็จะประมาณครึ่งช้อนแกงเราค่ะ แล้วก็จะมีหัวหอมก็ใช้ประมาณ 8-10 หัวนะคะ กระชายก็ประมาณ 6-7 แง่งก็ใส่ตามชอบค่ะ ใส่มากหอมมาก แล้วก็จะมีพริก ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะจ๊ะ น้องก็จะใช้พริกขี้หนูสวน เขาจะหอมดี แล้วก็พริกจินดานิดหน่อย ใส่ตามชอบ อันนี้น้องจะไม่กะนะคะ สำหรับผักก็จะมีเห็ดจ้ะ วันนี้น้องใช้เห็ดเข็มทองกับเห็ดหูหนู เห็ดนี้ก็ใส่ตามชอบนะคะ เห็ดอะไรก็ใส่ไปได้เลย ผักก็จะมี ยอดฟักทอง อันนี้เก็บมาจากในสวนจ้ะ ได้มา2ยอด ฟักทองเนี่ยยอดฟักทองเขาจะมีใยของเขานะคะ เราก็มาลอกใยออกก่อน นี่น้องก็ลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดอ่อน ฟักทอง มีมันนะคะ มันเนี่ยเราจะมีหรือไม่มีใส่ก็ได้นะคะ เอาผักที่มีเลย มันก็เหมือนกับแกงป่านะคะ มีผักอะไรก็ใส่อย่างนั้น แล้วก็จะมีบวบค่ะ อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดทำชิ้นเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นบวบหวานค่ะ ไม่ต้องปอกเปลือก อันนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบแมงลัก เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็จะมีน้ำปลา อันนี้น้องจะเสริมเข้าไว้นะคะ อาจจะใส่หรือไม่ใส่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้า ผงนัวจ้า แล้วก็มีกะปิหอมๆนะคะ 1ช้อนแกง ลงมือโขลกกันเลยจ้ะ น้องก็จะใส่พริกไทยไปก่อนเลยนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย ถ้าตักก็ประมาณปลายช้อนนะจ๊ะ หรือประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ เกลือ แล้วเราก็โขลกก่อนค่ะ หลังจากที่โขลกละเอียดแล้วเนี่ย เราก็ใส่กระชาย กระชายน้องก็จะเอามาซอยๆก่อนนะคะ จะได้โขลกง่าย หลังจากโขลกกระชายค่อนข้างละเอียดแล้วเนี่ย เราก็ใส่หอมลงไป หอมแดงน้องๆก็จะเอามาซอยๆซะหน่อย เขาจะได้โขลกง่ายค่ะ พอหอมเริ่มละเอียดแล้วเนี่ย เราก็ใส่พริกลงไป หลังจากที่ทุกอย่างค่อนข้างละเอียดแล้วเนี่ยเราก็ใส่กุ้งแห้งที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ลงไปเลย โขลกค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างค่อนข้างละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่กะปิลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลย โขลกค่ะ ตอนนี้ก็ละเอียดดีแล้ว ลงมือทำกันเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาลงกระทะกันเลยจ้า เราก็จะใช้น้ำสะอาดด้วยนะคะ ในการแกง จุดแก๊สตั้งเตาเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ หัวกุ้งลงไปค่ะ ที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะคะ ผัดหัวกุ้งกับเปลือกกุ้งเนี่ยให้เขาหอมเลยนะคะ เกิดกลิ่นหอมเลย หลังจากที่เขาหอมดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย เราก็จะต้มหัวกุ้งกับเปลือกกุ้งที่เราคั่วเขาไว้นะคะสักแป๊บหนึ่งเพื่อทำเป็นน้ำซุปค่ะ เอาความหอมของกุ้งนะคะ เอาค่ะ จากนั้นเราก็ ตักออกนะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงของเราลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วย เราจะละลายน้ำพริกแกงให้สุกก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำพริกแกงของเราก็เดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำเพิ่มลงไป น้ำเนี่ยเรามันยังไม่ต้องใส่เยอะตั้งแต่แรกนะคะ เราสามารถเพิ่มเติมได้เวลาเราใส่ผักเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีน้ำผักออกมาอีก เพราะนั้นใส่ให้มันน้อยๆไว้ก่อน ถ้าไม่พอเราค่อยเพิ่มได้ หลังจากที่เดือดดีแล้วนะคะ เนี่ยตอนนี้เดือดแล้วเราก็จะใส่ผักที่สุกยากลงก่อน แล้วเราก็จะใส่บวบลงไป จากนั้นก็จะใส่มันค่ะ มันจะสุก ยากนิดนึง เราก็จะใส่มันลงไป ตามด้วยข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอ่อน เขามีฟองเราก็จะช้อนฟองออกนิดหน่อยนะคะ เอาละเสร็จแล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไป ที่น้องใส่ฟักทองทีหลังบวบอะไรพวกนี้ฟักทองเขาจะสุกง่ายนะคะ ใส่เห็ดค่ะ เห็ดหูหนู เห็ดอันนี้จะยังไม่ใส่นะคะเขาสุกง่าย หลังจากที่เราใส่ผักที่สุกยากลงไปเกือบสุกดีแล้วนี่นะคะ ถ้าเห็นว่าน้ำแห้ง เราเติมน้ำได้นะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อย ทีนี้เราก็ปรุงรสเลยค่ะ ผงนัวใส่ตามชอบนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำปลาร้าจ้ะ อันนี้ก็ใส่ตามชอบนะ คนไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้องจะใส่ไปแค่นิดหน่อยก่อนนะคะ ลองชิมรสชาติค่ะ รสชาติเค็มแล้วค่ะ เพราะว่าเราใส่ทั้งเกลือกะปินะคะ น้องๆถึงได้ไม่ใส่น้ำปลาร้าเยอะ หลังจากนั้นเราก็ นี่ค่ะ ใบอ่อนนะคะ ผักใบอ่อน ถ้ากลัวน้ำแห้งเติมน้ำลงไป ใส่เห็ดจ้า กุ้งจ้ะ ใส่ลงไปเลย กดให้จมน้ำจ้ะ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ใบอีตู่ค่ะ หรือใบแมงลัก กดใบแมงลักให้จมน้ำค่ะ ถ้าตอนนี้ถ้าเราเห็นว่าน้ำแห้ง เราเติมน้ำได้นะคะ เติมลงไปเลย ค่อยๆใส่ น้องถึงบอกว่าเราจะไม่กะน้ำนะคะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ทำเนี่ย เราทำไม่เท่ากันเนาะ ทำมากทำน้อย เราใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะแต่แรกเนี่ย น้ำแกงเราจะใส่เกินไปจะหมดความอร่อยนะคะ ก่อนที่กุ้งจะสุกดีเนี่ย เราลองชิมน้ำอีกสักทีนะคะ ถ้าคิดว่าจืดไปนิดเราก็เติมค่ะ เอาน้ำปลาร้าเติมลงไป หรือถ้าใครจะเป็นน้ำปลาก็เติมน้ำปลานะคะ นิดหน่อย รสชาตินี่ปรุงตามชอบนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้กุ้งสุกดีแล้วนะคะ กุ้งก็สุกง่าย สักแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็สุกแล้ว เราก็ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วค่ะ แกงเลียงกุ้งสด หอมๆ หนักแน่นไปด้วยสมุนไพร โดยเฉพาะโสมขาวของเมืองไทยนะคะ กระชายของเรานั่นเอง ก็ลองทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆ ทำกินได้ไม่ยาก อร่อยยกครัวอีกหนึ่งเมนูที่น้องๆนำมาฝากกันค่ะ
เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย